ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพันธ์จิตพิมลมาศขึ้นกล่าวรายงานถึงความสำคัญของทุนศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นและเมธีวิจัยอาวุโส สกว.ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านศาสตราจารย์ยงยุทธ ยุทธวงศ์อดีตรองนายกรัฐมนตรี ท่านศาสตราจารย์วิจัยดีเด่น ท่านเมธีวิจัยอาวุโสสกว ท่านผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และผู้บริหารสกว ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านนักวิจัย ท่านสื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สกว.ได้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรตินักวิจัยที่มีผลงาน ดีเด่นสูงสุดของประเทศในสาขาวิชาต่างๆ ที่มีผลงานวิจัยเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและระดับนานาชาติ อีกทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักวิจัยรุ่นใหม่ อันจะนำไปสู่การสร้างศักยภาพเชิงปัญญาระยะยาวของประเทศ และผลิตผลงานที่มีคุณภาพในระดับสากล อีกทั้งเพื่อกระตุ้นให้สังคมตระหนักและมองเห็นความสำคัญและประโยชน์ของงานวิจัย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เป็นหน่วยงานในกำกับของสำนักนายกรัฐมนตรี ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยปีพุทธศักราช 2535 มีภารกิจหลักโดยย่อคือสนับสนุนการวิจัยทุกสาขา ทุกมิติของการวิจัย เพื่อให้เกิดผลผลิต จากการวิจัยนำไปใช้ในการ ใช้ประโยชน์ทางด้านวิชาการเศรษฐกิจสังคมเป็นการพัฒนาประเทศ ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา สกว.ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นหน่วยงานที่ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งในการสร้างนวัตกรรมด้านการบริหารทุนวิจัย บริหารงานวิจัย ได้สร้างนักวิจัยและผลงานวิจัยอันทรงคุณค่า สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครบทุกด้าน และได้รับรางวัลอันเป็นที่ประจักษ์คือรางวัลหน่วยงานทุนหมุนเวียนดีเด่น จากกรมบัญชีกลาง ของกระทรวงการคลัง 4 ปีต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมาถึงปัจจุบัน ซึ่งสกว.จะใช้เป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่สังคมฐานความรู้ด้วยงานวิจัย ในปี 2558 นี้เป็นปีที่ 2 ที่สกว.ได้ใช้ยุทธศาสตร์ สกว. 2557 ถึง 2560 เป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ความท้าทายในทศวรรษที่ 3 มีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาระบบบริหารจัดการงานวิจัยของประเทศ และผลักดันผลงานวิจัย ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นก้าวสำคัญของสกว.ที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการสร้างความรู้เพื่อพัฒนาประเทศอย่างมีพลวัตด้วยการบูรณาการการวิจัย และกระบวนการวิจัยข้ามศาสตร์ เพื่อทำให้ผลงานวิจัยตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ของชาติ ตลอดจนสร้างกลไกการบริหารจัดการ เพื่อให้ผลงานวิจัยได้นำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ ในด้านต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น สกว.ตระหนักดีว่าการขับเคลื่อนสังคมฐานความรู้ เพื่อให้เกิดการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์นั้น ไม่เพียงอาศัยการบริหารจัดการงานวิจัยที่ดีและมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทางเท่านั้น หากยังต้องผนวกกับความมุ่งมั่น ความตั้งใจของนักวิจัยทุกท่าน ซึ่งจะพัฒนางานวิจัยที่สร้างสรรค์ปัญญา และบังเกิดผลงานวิจัยนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการพัฒนาประเทศ สำหรับทุนศาสตราจารย์วิจัยดีเด่น ซึ่งเป็นทุนระดับสูงสุดของฝ่ายวิชาการสกว.ตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการวิจัยแก่ศาสตราจารย์ที่มีผลงานวิจัยดีเด่น ให้ได้มีโอกาสพัฒนาและผลิตผลงานที่มีคุณภาพในระดับชาติและระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในงานวิจัยดังกล่าวจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในเชิงวิชาการ สามารถนำไปพัฒนาต่อยอด หรือก่อประโยชน์ที่เป็นรูปธรรม อันเป็นประโยชน์ด้านเชิงพาณิชย์เชิงสาธารณะเชิงวิชาการเชิงนโยบาย จากการให้ทุนเริ่มในปีพุทธศักราช 2552 ถึงปัจจุบัน ในปีนี้มีผู้ได้รับทุนศาสตราจารย์วิจัยดีเด่นจำนวน 3 ท่าน ทุนส่งเสริมกลุ่มวิจัยเป็นทุนอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งสกว.สนับสนุนนักวิจัยอาวุโสที่มีความสามารถด้านวิชาการอย่างสูง ให้สร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ และเป็นเกียรติในฐานะที่สร้างผลงานดีเด่นมาตลอด โดยยกย่องให้เป็นผู้รับทุนนี้ว่าเป็นเมธีวิจัยอาวุโสสกว.ทั้งนี้นอกจากจะมีผลงานในอดีตและเป็นแบบอย่างที่ดี ยังเป็นผู้ที่มีพลังที่จะผลิตผลงานคุณภาพสูงได้ต่อไป รวมทั้งมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่อีกด้วย จากการเริ่มให้ทุนเมธีวิจัยอาวุโส เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึงปัจจุบัน ในปีนี้มีผู้ได้รับทุนจำนวน 10 ท่าน ในโอกาสนี้ สกว.ขอขอบคุณหน่วยงานต้นสังกัดของศาสตราจารย์วิจัยดีเด่น และเมธีวิจัยอาวุโส ที่ได้ร่วมสร้างนักวิจัยและผลงานวิจัยที่มีคุณภาพอันจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศของเราร่วมกัน ผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ขอบคุณผู้ทรงคุณวุฒินักวิจัยทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการสร้างความรู้ผ่านการวิจัยให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศ รวมทั้งสื่อมวลชนที่จะร่วมกันเผยแพร่ผลงานวิจัยไปสู่สาธารณชน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านศาสตราจารย์ยงยุทธยุทธวงศ์กล่าวเปิดงาน และปาฐกถาพิเศษเรื่องสร้างสรรค์สังคมไทยด้วยงานวิจัยได้อย่างไรขอกราบเรียนเชิญครับ